ถ้าปัจจุบันถ้าประทับใจสุดนะ จะเป็นตัวนี้ครับ เจ้า
อ่า
อยู่ตรงนี้
AJ
นี่จะนี่
AJ AJ
ชื่ออะไรครับ AJ
เอเจ
แผ่นไม่สะดุด
ถูกต้องเพราะว่า
นี่ไงนี่ไง
ตัวนี้มาในช่วงที่โฆษณา AJ สมบัติเมธานี
อ่า
กำลัง work เลย AJ อ่านอะไรก็ออก
อ๋ อ
นี่แผ่นไม่สะดุด
มันเป็นลูกเพาะที่เกิดมาแล้วใครร้องเพลงตัวไหนร้องเพลงอะไรมามันร้องตามได้หมด
นั่นไง
อืม
ไอคิว
อืม
IQ
มันดีอะไรตั้งชื่อว่า AJ
หลายๆคนอาจจะงงนะว่า IQ นกคืออะไร IQ นกก็คือเหมือน IQ คนน่ะเขาเรียกความคิดความจำก็เรียก
ใช่
การประมวลผลในหัวเนี่ย
ครับ
นกบางตัวฉลาดฉลาดนี่คือแม่
ฉลาดอ่ะ
แล้วนะ
งเรียนเพลงเร็วมากอืม
ใช่บางตัวฟังทีเดียวแม่งได้เลยนะ
ใช่ใช่
ครับ
กลับบ้านไปแม่งได้เพลงใหม่ๆอย่างเงี้ย
คือโดยปกติของนก
ครับ
หัวจุกทั่วไปเขาก็จะมีเพลงยืนหลักๆเพลงลบของเขาก็จะเป็นเพลง2เพลง
ใช่
ครับ
แล้วก็เพลงประกอบเพลงทั่วไปอีกประมาณ5 6 7 8แล้วแต่ตัวแต่เท่าที่ฟังมาเจ้า AJ นี่น่าจะมีมากกว่านั้น
มากกว่าครับตอนเด็กๆแก้มขาวเลย
อืม
หัดร้องร้องลากหวายเบิ้ลลากหวาย
ตอนแก้มยังขาวอยู่
ใช่ นะ ไอคิวเขาดีตั้งแต่นั้นเลย
อืม
แล้วก็ ส่งไปเรียนเพลงยาวๆที่บ้านพี่โบกลับมาลากหวายไม่ร้อง มา adapt เป็นเพลง8เลยตอนนี้
โอ้โห
อืม
แล้วทุกวันนี้ร้องมานี่เบิ้ลสวยร้อยสวย
เป็นนกแก้มขาว
ร้องไปครับ ครับ
ลูกเพาะ
เลี้ยง
เป็นลูกเพาะครับ
โอ้โห แล้ว
นกเกิดแต่กรง
ทำ คือตอนเนี้ยกลับมางงในใจแล้วว่าส่วนใหญ่อะนกที่เล่นเกมใหญ่หรือเกมยาวอะ จะเป็น
ต้องเป็นนกแก่นกป่าอ่า
นกแก่นกป่า
คือ
ส่วนใหญ่นะเมื่อก่อนนะ
ใช่ใช่
แล้วลูกเพาะจะไปเบียดอย่างนั้นยาก
แต่มัน คือมันปรับเปลี่ยนในทัศนะสมัยก่อนเล่นจะแข่งนก
ครับ
ต้องนกอายุดี
อืม
นกเด็กขึ้นไปโดนปะทะยุบ
ใช่
อืม
หมดแต่ผมก็เหมือนกับความท้าทายตั้งแต่ทำปลาแล้ว ให้สุดเพาะเอง
อืม
ปุ๊บ ข้ามสายพันธุ์ครับ
อืม
อืม
ผมเริ่มต้นคือ ตัวผู้ใช้หัวข้าวเม่า
อืมอื
อืม
50จากเพื่อนที่หาดใหญ่ส่งมาให้
ม
ครับ
ตัวเมียไปเอาของพี่โบดอนเมืองมา
อื
ก็เป็นสายหัวข้าวเม่าเหมือนกันเนี่ยเอามาผสมคือ
ม
ก็เป็นลูก 75
หนึ่งเราเอาโครงสร้างหัวจิตหัวใจถูกไหมครับ body เขาแล้ว
อ่า
เราทำออกมานกเราปีหนึ่งสามารถไปปะทะกับพวกนกแก่ๆได้
โอ้โห
มันมียุค
อืม
อันนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าเกมยาวเนี่ย นกต้องมีก๊อกสองอ่ะ
อืม
ก๊อกสองในที่นี้หมายถึงว่าร้องมายาวแล้วนะ2 ชั่วโมงเนี้ย
พอจะเข้ายกชิง
พอจะเข้ายกชิง มีก๊อกสองก็คือต่อได้อีกแล้วร้องเหมือนเดิมเลย
ใช่นั่นคือเหตุผ
ไม่มีแผ่วไม่มีผ่อน
ลที่สมัยก่อนเขาใช้นกป่ากันเพราะนกป่ามันจะมีก๊อกสอง
มันมีก๊อกสองป่าแต่นี่คือลูกเพาะที่มีก๊อกสองแสดงว่าหัวไม่ใช่แค่
ใช่ใช่ ใช่
IQ ที่เขาจำเพลงคนอื่นได้ละหัวจิตหัวใจเขาก็สู้กับนกใหญ่ได้
ใช่แล้วตัวนี้เป็นนกที่ตะบะดี
เลี้ยงดีด้วยปัญหาเนี่ย อ่าฮะ
คือเจอคุณเคี่ยนใส่นี่เป็นนกที่อยากจะเอาชนะ ยิงอัด
ยิ่งฟาดยิ่งสู้
จริง ถูกครับ
ยิ่งชอบมาชอบนกดุไง
ยิ่งฟาดยิ่งสู้
มันโดนเลี้ยงมากับนกแก่ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ก็มีส่วนก็มันเลี้ยงเนาะ
อ่าใช่
มิตรภาพติดปีก